กำลังไล่ดูอะค่ะว่าใครดี เอา เหมือนมีคนออกห้องเลย
เออไม่งั้นผมจะเอาคนที่ผมรู้จักก่อนนะ
ไม่ดูชื่อ
<laughs> ไม่งั้น ต้องบังคับให้พูดละ เดี๋ยวผมจะบังคับทีละคน <laughs> อ่ะผมเอาคุณซัน
เอาเพจเหรอ อ๋ออ่ะ
เลย มา Remedy คุณซัน อ่านให้ผมหน่อย
สวัสดีครับ
คุณซันนะครับโอเค มีหลายคนอาจจะเจอแล้วที่
ได้
MK นะครับอ่ะ เดี๋ยวคุณซันเล่าให้ฟังหน่อยเป็นมายังไงฮะแล้วก็ NFT ตัวไหนที่คุณซันรู้สึกว่าถือแล้วมีคุณค่าตอบโจทย์ไปแล้วหรือยังไม่ตอบโจทย์หรือมีความคาดหวังในอนาคตครับก็เล่าให้ฟังได้เลยครับเต็มที่
ได้ครับผม <coughs> ก็จริงๆก็ผมเริ่มเข้า วงการ NFT มาแล้วกันก็ได้จริงๆก็ไม่ค่อยนานครับผมก็เริ่มจาก Apetimism นี่แหละก็รู้จักจาก กับทาง Facebook ของพี่หนูเนยก็เลยรู้จักโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ NFT อันแรกที่ได้เข้ามาซื้อจริงๆ
อืม อืม
ครับผมกับ
เหมือนกัน
แล้วก็
ครับ
ครับผมส่วนตัวก็มีเล่นอีกอยู่อีก chain หนึ่งที่เพิ่งเล่นตามหลังมาก็จะเป็น chain เนี่ย ครับผมก็จะเป็นแบบแนวๆของ
อืม
community ที่เป็น creator คนไทยค่อนข้างเยอะ ครับผมก็รู้สึกว่าจริงๆก็มี
อืม ครับ
ผลงานดีๆผมว่าก็ของคนไทยอีกหลายๆชิ้น ที่น่าสนใจก็อาจจะลองไปจับจ่ายใช้สอยกันได้ครับผมก็รู้สึกว่าเป็นอีก
ครับ
community หนึ่งของคนไทยที่ค่อนข้างอบอุ่นแล้วกันแต่ว่าอาจจะแบบ ไม่ค่อยมีเชิงเป็นแบบ utility เท่าไหร่อาจจะเป็นเชิงของงาน art การพูดคุย งานสังสรรค์กันมากกว่า
อืม อืม
ครับผมประมาณนี้ที่ผมดูอยู่ตอนนี้ครับผม
ซึ่งก็คือเป็นการตอบโจทย์ทางใจใช่ไหมถ้าเกิดงานถ้าแบบซื้อเพื่องานอาร์ตเฉยๆก็คือตอบโจทย์ ทางคุณค่าทางศิลปะเรียบร้อยแล้วก็โอเคตรงนั้นจบ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้วอย่าง Apetimism นี่คือตอบโจทย์ในส่วนไหนบ้างครับ ที่
อ่า
เข้ามา
ถ้าเป็นมุมมองผมผมรู้สึกว่าผมชอบการที่มีกิจกรรมของคอมมูมากกว่าครับ
อืม
จริงๆอันเนี้ยส่วนตัวผมเองและกันรู้สึกว่าปัจจุบันก็หลายๆ NFT ก็ค่อนข้าง
ขนยาวแล้วไง มันเริ่มผัดขนไปแล้วมั้ง
อ่า
ทุกคนค่อนข้างจะแบบมุ่งไปทางที่จะทำเป็นแบบ utility กันทั้งนั้นเลย อันนี้ส่วนตัวผมรู้สึกแบบบางครั้งก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน
อืม
มีทางอื่น
คือขนหมาก็ต้องใช้เครื่องกรองละมั้ง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกที่มันจะไปไงสมมติมันเกาะบนโต๊ะอย่างเงี้ย
ครับ โอเค
มันก็ไม่น่าจะดูดมาได้ไง
เออ ถ้ามีเสียงแทรกตอนนี้
อยู่
ใช่ครับอ่ะอันนี้ก็เห็นด้วยนะฮะก็ขนผัดขนอ่ะโทษทีโทษทีเออแต่อันนี้ถึงรถไฟฟ้าถึงปลายทางแล้วเลยจะถาม
ผม เผอิญผม
อ๋ออันนี้กดมิวไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ผมกดมิวไปแล้วคือ
โอเคขอบคุณมากอ่ะงั้นต่อได้เลยครับเมื่อกี้จะถามชื่อผมนึกว่าผมมีแค่ผมที่มิวได้โอเคงั้นขอบคุณมากครับอ่ะต่อเลย
อ๋อผมมิวไม่เป็นนะอันนี้ผมมิวส่วนตัวนะถ้าเกิดมีใครเสียงแทรกอะไรเงี้ยผู้พูดก็มิวกันเองได้เลยนะครับ ถ้ามี
ได้ครับผม
แชร์ไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่แน่ใจพี่หนูเนยจะ ลำบากอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ครับ อ่า โอเคใครมิวให้ได้ก็รบกวนด้วยแล้วกันครับอันนี้ผมไม่เป็นจริงๆโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็ถ้าเป็นมุมมองผมตอนนี้ก็จริงๆอยากแอบเห็น
อ่า
NFT ที่มาแนวอื่นนอกจาก Utility บ้างเหมือนกัน <chuckles> แต่
อ่าโอเค
แน่นอน มันจะมีทางออกทางอื่นด้วยไหมเพราะผมรู้สึกว่าแบบ หลายๆโปรเจกต์มันก็มาแนวคล้ายๆกันแล้วตอนนี้ จริงๆก็แอบคาดหวังสิ่งใหม่ๆอยู่เหมือนกันครับผมตอนนี้
อืม อ่า ที่ไม่ใช่ Utility นี่คือต้องเป็นยังไงครับไม่ใช่ art ด้วยอ่ะเพราะว่า art ก็เป็นส่วนหนึ่งที่โผล่มาตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วแล้วก็ไม่ใช่ Utility นี่คือมันยังไงครับมัน
คือจริงๆผมก็ยังนึกไม่ออกกันว่าแบบ
ยังนึกไม่ออก
มันมาแนวไหนแค่รู้สึกว่ามันมาแบบเริ่มเป็นการแบบเป็น pattern แล้ว
อืม
ประมาณนั้นมากกว่า
มิ้นเพื่อค่ากาแฟให้ founder นี่ถือว่าเป็น
<chuckles>
อ่า <laughs> ได้
มีคุณค่าส่วนตัวแล้วกันนะ
ไหม
<chuckles>
โอเค นะครับแล้วมีตัวอื่นอีกไหมฮะตัวอื่น
อันนี้น่าสนใจมีนิยามของคำว่า utility ในใจไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติมีบริการหนึ่งเขาบอกว่าอ่ะ เราจะขายไวน์ แล้วเราก็มี NFT เป็นการ ยืนยันสิทธิ์ว่าคุณเป็นเจ้าของไวน์ขวดนั้น คุณสามารถเอา NFT มาเคลมไวน์ก็ได้แล้วเดี๋ยวเขาจะ burn NFT ทิ้งหรือคุณจะเอา NFT เนี้ยไปขายต่อเพื่อแบบเก็งกำไรก็ได้อย่างเงี้ยเรียกว่า utility หรือเปล่า
อ่า สำหรับผมผมคิดว่าไม่ใช่ครับผมไอ้ถ้าเป็นมุมมองผมผมรู้สึกว่าอันนั้นมันคือเป็นเหมือน part หนึ่งของ marketing ของ business อะครับ
อืม อันนี้ไม่ใช่ marketing นะอันนี้มันคือแบบ core feature เลยประมาณว่า คุณอยากจะซื้อขวดคือคุณจะซื้อไวน์แต่ว่าคุณซื้อ ไม่ได้เอ้ยไม่สิมันยังไม่เสร็จต้องรออีก5 ปีมันถึงจะบ่มเสร็จ
5 ปี
เนี่ย
อ่า
อืม
แต่ว่าคุณสามารถซื้อ NFT ตอนเนี้ย เพื่อเคลมสิทธิ์ว่าคุณเป็นเจ้าของไวน์ขวดนั้นๆได้มีผลิตแค่100ขวดอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าระหว่างที่รอก็สามารถขายสิทธิ์ตรงนี้ให้คนอื่นผ่าน NFT ได้ อย่างเงี้ยอยากถามว่ามุมมองเนี้ยมันคือเป็น
หรือสิทธิ์
utility ไหมหรือว่าเป็นมุมมองอันนี้เรียกว่าอย่างอื่น
ถ้าเป็นมุมมองผมผมมองว่าไม่ใช่ utility ครับผมรู้สึกว่าแบบมันมีผลลัพธ์ที่ค่อนข้างแน่นอนครับว่าผลลัพธ์ปลายทางมันคืออะไรเรียบร้อยแล้วอะครับ
อืมโอเค
เหมือนซื้อกรรมสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
get
อันนี้ในพี่หนูเนยนี่อารมณ์เหมือนซื้อกรรมสิทธิ์ไหมฮะเหมือนซื้อโฉนดหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับใช่มันคือการซื้อของในโลกจริง
อืม
ซึ่งเดี๋ยวอาจจะได้เห็นเทรนด์แบบเนี้ยเร็วๆนี้แหละ คือ
อืมอืม
ซื้อของในโลกจริงแต่ว่าใช้ NFT ในการยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของชิ้นนั้นๆ เออเราก็สามารถเคลมของได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจจะ มีให้เห็นในคิดว่าใน next generation จะมีให้เห็นเยอะขึ้น
อืมครับก็แล้วแต่มุมมอง
แต่น่าสนใจน่าสนใจ
ของแต่ละคน ครับโอเคซื้อกรรมสิทธิ์ซื้อกรรมสิทธิ์โอเค อ่ะครับได้ไม่เป็นไรมุมมองไม่เหมือนกันไม่เป็นไรครับ อ่ะก็เราอาจจะไม่มองเป็น utility เราอาจจะมองเป็นเรื่อง ผมก็มองคล้ายๆเหมือนได้ license หรือได้อะไรอย่างเงี้ยนะ <chuckles> เออเออเออเอาไป redeem เอาไป redeem ครับ ดีครับดีครับดีครับแชร์กันโอเค
ฮัลโหลได้ยินไหมเอ่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ได้ยิน
ครับ
ชัดเจนมาก
ครับได้ยินครับ
โอเคก็ไอเรื่องไวน์เมื่อกี้ผมว่ามองว่าเขาก็ซื้อไวน์นะก็คือมันซื้อไวน์แหละแต่เนี่ยว่ามันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอะแล้วก็เก็งกำไรมีการ
อ่า อืม
flip อ่ะเก็งกำไรไวน์ก็มันก็คือตัวไวน์
อืม
เออผมมันก็คือ
ครับ
utility ชัดๆของ NFT ตัวนั้นเนาะ แต่ทีนี้เนี่ย
อืม
มุมมองผมว่าผมมองหาอะไรของกับ NFT อ่ะผมว่าผมหา Product อะ อะไรที่เป็น core product จริงๆของ NFT อะผมว่า NFT ตัวหนึ่งโปรเจกต์หนึ่งอะให้ดีมันต้องมี core product อะ อย่างของ Apetimism ใช่ไหมเราก็พี่หนูเนยก็กำลังทำตัว Launchpad เนาะมันก็เป็น core product ที่มันจะ generate เงินมาเข้าโปรเจกต์ได้ผมว่าตรงนี้คือความยั่งยืนที่โปรเจกต์มันควรจะมีอะ ผม
อืม
มองว่าโปรเจกต์ส่วนตัวนะผมมองว่าโปรเจกต์เดี๋ยวนี้หลายๆโปรเจกต์อะ เราหาเราไปหา utility มันเหมือนกับการไปแชร์ไปมี partner แล้วไปมี utility บางอย่างกับ partner ที่แชร์อะ เหมือนไปร่วมกับ McDonald's อ่ะซื้อ 10% ไปร่วมกับโรงแรม
อืม
chain นี้อ่ะลด 20% ค่าเข้าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ผมว่ามันสุดท้ายมันก็จะเกิดผมว่าแบบนี้มันไม่ยั่งยืนมุมมองผมนะผมว่าถ้าทำแบบนี้มันก็ไม่ต่างกับที่เรามีบัตรสมาชิกไม่เหลือต้องเป็น NFT เลยอ่ะแล้วทุกๆเจ้าเราซื้อ
อืม ครับ
NFT ตัวนี้ตัวนี้ราคามันก็แตกต่างกันนะแต่ utility มันก็เท่ากันหมดเลยเพราะเราไปแชร์กับ
อืม
partner ตัวอื่นเนี่ย ผมว่ามุมมองผมว่ามันอาจจะไม่ยั่งยืนเท่าไหร่แล้วมันก็เฝองั้นก็ถือ NFT ตัวไหนก็ได้สิไม่เดี๋ยวต้องเป็นตรงนี้เลยเพราะว่ามันก็ co กันหมดอยู่ดีอะไรเงี้ย co กับ business เจ้านู้นเจ้านี้อยู่ดีอ่ะ
ครับ
ผมนั่นแหละมองหาตัวcore product เขาอ่ะ มันก็เลยเป็นเหตุว่าเราลงทุนในเนิร์ดกันใช่ไหมเราลงทุนใน Nerd Ape กันเพราะว่าเขามี Launchpad
อืม ครับ
<laughs> นั่นแหละก็ จริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยผมเริ่มต้น ผมเข้ามา NFT เนี่ยตอนแรกผมเข้ามากับอันนี้ครับผมเข้ามาใน Solana ผมมาซื้อโปรเจกต์แรกผมมาซื้อของคุณปันผมมาซื้อของ ตัว Hotel Dementia ครับก็จัดตั้งแต่ตอนโซมันยังสูงสูงสูงเลยอ่ะก็จัดสลายตัวเหมือนกัน ในตอนแรกเราคิดว่าเราก็เชื่อมองว่าเราจะ
อืม
เออเชื่อในตัว founder เนาะ
โอเค
ตอนแรกที่เข้ามาว่าแบบเขามีตัวตนอะแล้วก็
อ่า
เขาก็ค่อนข้างเป็นที่ ยอมรับอะไรอย่างเงี้ย เราก็กะว่าเราจะซื้อหลายเราก็ซื้อหลายตัว เราก็กะว่าเราจะ
ครับ
flip ปรากฏว่าแล้วคือเราก็ได้ whitelist มาแล้วเราก็แล้วตอนนั้นโปรเจกต์คุณปันตอนแรกอะตัวคอลเลกชันแรกของเขาเนี่ยเขามีปัญหากับตอน เขามีปัญหาในขั้นตอน whitelist เหมือนกันคือไอ้ whitelist เหรียญ whitelist เขาอ่ะมันไม่ถูก burn มันก็เลยทำให้คนที่ได้ whitelist อ่ะมัน gen เรื่อยๆมันมี